สูตรลับ กำจัดเหา แบบถอนรากถอนโคน ด้วยสูตรทำยากำจัดเหา รับรองตายยกรัง เหาคนมี3ชนิดด้วยกัน มาทำความรู้จักเหา เพราะทุกคนมีโอกาสติดเหาจากคนรอบข้าง แบบไม่รู้ตัวได้ง่ายๆค่ะ 1. เหาหัว อาศัยอยู่บนศีรษะ ดูดเลือดจากศีรษะ และทำให้คัน เกิดการอักเสบ เป็นแผลติดเชื้อ เหาหัว1ตัว สามารถวางไข่ได้ 50-150 ฟอง 2. เหาตัว อาศัยอยู่ตามขน บริเวณลำตัว และตะเข็บเสื้อผ้า นอกจากดูดเลือด และทำให้คันแล้ว ยังเป็นตัวการนำโรคหลายชนิด เช่น Epidemic Plus Trench Fever Relapsing Fever เหาตัว 1 ตัว สามารถวางไข่ได้ 270-300 ฟอง 3. โลน อาศัยอยู่ตามขน บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ ทำให้เกิดอาการคันรุนแรงมาก ลน1ตัว สามารถวางไข่ได้ 270-300 ฟอง เหาแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องกำจัดเหาออกจากร่างกายของเราให้เร็วที่สุด และวิธีการกำจัดเหาที่ได้ผลดีที่สุด แบบไร้สารเคมีตกค้างในร่างกาย คือสูตรทำยากำจัดเหา รับรองตายยกรัง ตามนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ 1. ใบน้อยนา 1 กะละมังเล็ก หรือมากกว่า 2. ผลมะกรูด 10-15 ผล 3. น้ำสะอาด 4. เครื่องปั่น หรือครก 5. ผ้าขาวบาง 6. กระชอน 7. ที่คลุมผม 8. ยาสระผม 9. ผ้าสำหรับเช็ดผม 10. ขวดพลาสติกใส1ขวด วิธีทำ ยากำจัดเหา รับรองตายยกรัง 1. นำใบน้อยหน่ามาล้างให้สะอาด 2. ล้างมะกรูดให้สะอาดและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 3. นำใบน้อยหน่ามะกรูดหั่น น้ำสะอาด ปั่นรวมกัน 4. นำไปกรอง ด้วยกระชอน 5. บรรจุลงขวด ใช้ทันที ประสิทธิภาพสูงกว่า กลิ่นไม่จางหาย วิธีฆ่าเหา ให้ตายยกรัง นำไปหมักผมผู้เป็นเหาได้เลย หมักให้ทั่ว ระวังเข้าตา เพราะแสบมาก หมายเหตุ ใช้หมวกคลุมผม ทิ้งไว้1 ชั่วโมง แล้วสระออก จนหมดกลิ่น จากนั้นใช้หวีสาง หวีทั่วศีรษะ จะเห็นเหาตาย ติดออกมากับหวีจำนวนมาก ข้อมูลจาก มาม่าเอ็กเปิด อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ